พี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็มาเปิดหน้ายางซอยบูม ให้หนูดีก็แล่นนำมาอีกแล้ว เสียงน้ำมันแต่อยู่แล้วมีแผ่นโซลาร์เซลล์นะ แล้วเปิดน้ำไว้ตลอด อันฮังมีหมู่บ้านนะ ปะหนูดีปะ ไปเบิ่ง บูมพาไปเบิ่ง ข่อยพาไปเบิ่งอันฮังผึ้งหลวง บูมไปบอกข่อยหมู่บ้านเนี่ยว่ามันเห็นผึ้งหลวงใหญ่พะนะ สิบอกน้าอ้นนะเอา เพิ่นนั่น เพิ่นมีเครื่องมือ เพิ่นมีชุดเอาอันต่อ มีอัน โอ้ย มีหลายอย่างลาวซื้อ ลาวหาเป็นอาชีพของลาวเนาะ เอาบ่ได้ดอก บูมอยากได้อยู่ แต่ว่ามันว่าอยู่สูงพะนะ น้าอ้นมีฮอดหยังก็ มีเชือก มีหยัง อุปกรณ์ครบชุดลาวนั่นล่ะ ว่าลาวซื้อมามันชุดละ 3,000 บ่ ชุดเอาต่อลาว เดี๋ยวข่อยพาไปเบิ่ง อันมื้อวานนี่แหม อัน <laughs> ฮังมันมีมันที่ข่อยได้ฮังใหญ่ๆ แหม กระด้งมันดากหรูแหม ขี่มอไซค์ไป จั่งใดกระด้งดากหรูหมุนไปปุ้ยวะ ฮังใหญ่ข่อยแหม งึดหลายวะ สาดได้ฮังใหญ่เนาะ บูมอุตส่าห์เอางามๆ แหม บ่ได้ทำให้น้องข่อยเมื่อยแหม ข่อยย่างอันดันขึ้นภูมาขึ้นมาเถียงเลยแหม ผ้าห่มข่อยก็เหม็นตายแต่เยี่ยวหนูพี่น้องเอ้ย ทั้งเยี่ยวหนูทั้งขี้หนู ข่อยบ่ได้เมี้ยน ตอนปิดหน้ายางใหม่ๆ นะ ข่อยว่าข่อยสิแปะมาอันล้างถ้วยล้างชามไว้ มาอันกู้ที่นอนไว้อยู่ ไว้พื้ตากับพี่นี่ไปบ้านแล้วมันก็ขี้คร้านแหม ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ด เพราะแต่มื้อมาแล้ว โอ้ย ทั้งขี้หนูเยี่ยวหนูเหม็นหั่น เหม็นเป็นเยี่ยวคนไว้นำผ้าห่มเฮาแหม ก็ได้เอาไปยองสาอันของตายุนั่นแหละ ปูมย่างขึ้นไปก่อนแล้วข่อยเมื่อยพี่น้อง ย่างดันภูเนาะ บูมอยู่ใด หนูดีนะพี่ เฮ้ย อย่าไปเบิ่งฮังผึ้งหลวงใหญ่ บูมว่าน้ำหวานหัวบักใหญ่พะนะ คันบอกนะอ้น อ้นก็สิมาเอาแหละ ข่อยย่านบ่ได้ถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง ก็เลยทันได้ทักบอกเพิ่นพี่น้องข่อยนี่แหละนะอ้นก็ได้ เพิ่นอยู่บ้านนั่นนั่นแหละ บ้านที่ข่อยไปใส่ไฟนำเพิ่นน่ะแหม ให้เพิ่นเลี้ยงไก่น่ะ พี่น้องกันนั่นแหละ เป็นลูกเขยยาเคีย ยาเคียก็เป็นอันอ้ายหรือเป็นน้องแม่ยายล้อม ยายบูมนี่แหละ ยายบักบูมนี่แหละ โอ้ย เมื่อย โอ้ย 2 นาทีทันได้ไปฮอดหม่องอยู่ คลิปนี้ยาวๆ เลยจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยอยากถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง ข้อยก็ อันนี้เคยเห็นคือกันแหละ เห็นแต่กระบูมเมื่อกี้ฮังหน่อยๆ เอาได้อยู่มันบ่สูง เนี่ยพี่น้อง มันเป็นภูขาวเหรอ ต้นเห็นหยังนะ อ้ายเมื่อยนะเนี่ย เมื่อยคักย่างทำนี่ก็ได้พี่น้อง โอ้ย โอ้โอ้ ถกขาบ่ขึ้นเลยสิล้ม โอ้ เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่นี่ต้นนี่แหละเนี่ย มันอยู่สูง เดี๋ยวข่อยพาไปเบิ่งมุมเห็นชัดๆ กล้องก็จักเป็นจั่งใดดอกเฮ้อ เห็นบ่พี่น้องพุ้นน่ะ เห็นไหม หันไหม เดี๋ยวข่อยพาไปเบิ่ง โอ้ ข่อยเมื่อย เพิ่นมาหักหน่อไม้ เพิ่นก็ขึ้นมานี่แหละ อันนี้เป็นภูเขา โอ้ย โอ้ย เมื่อย โอ้ย หนูดีก็มานำ แต่โคราชก็สิเป็นอัน มันออกลูกแล้วอยู่บ้านใหญ่บ่ให้มันมามั้ง เอาหนามหยังปัก โอ้ย หนามอันนี้ปักกัน กางเกงข่อยพี่น้อง เบิ่ง ฮะ มึงเอาได้อยู่กัว นี่ตกตายเลยเหรอ แล้วข่อยพาไปเบิ่งมุม มันเห็นเนี่ย ต้นนี้แหละพี่น้อง โอ้ย เมื่อย เออ เดี๋ยวข่อยถ่ายรูปส่งไปให้ลาวเบิ่ง อยากได้อยู่พี่น้อง <laughs> เอาบ่ได้ดอกเฮาน่ะ เฮาบ่มีอุปกรณ์คือเขา แต่มันสูงพร้อม เออ น่ะ อ้วน ลาวมีแนวเกาะ เกาะแอวลาวไว้ คือจั่งอันม่วนลอยโตอยู่นำเขาเห็นไหม มันแต่บ่ตกแล้ว ชุดเขาก็มีเอาเนาะ เอาเนี่ย ใครจะจ้าง เอามีมันก็ผึ่งโกนหั่นแหล้ว โอ้ เดี๋ยวพี่น้องก็พาไปเบิ่ง เดี๋ยวไปหามุมให้ก่อน เจ้าสิได้เห็นชัดๆ เฮ้ย ใหญ่อยู่พี่น้อง อย่างใหญ่เลย เฮ้ย พี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่น่ะ ฮังมัน ย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยเด้อ เห็นบ่ก่อน ในกล้องข่อยก็บ่ค่อยเห็นดอก แต่ส่องตาข่อยแหม นี่ ฮังมันแหม พี่น้อง เอ้ย ฮังใหญ่อยู่ นี่แหละ ข่อยอยากพาหมู่เจ้ามาเบิ่งหั่น ต้นมันสูงเลย เพิ่นเบิ่งต้นมันติล่ะ บูมมันอยากได้อยู่ มันถึงเอาบ่ได้ดอก มันสูง เออ ต่ำๆ มันสิเอาอยู่ แต่มันเคี่ยเถาวัลย์หลายเด้พี่น้อง <laughs> ข่อยย้านนำยามแม่มันแตกกะติ มันสิไปหนีหม่องใด หนีบ่ทันเลยแหล้ว จักว่า บ่รู้คือกัน เดี๋ยวให้ถามน้าอ้นเบิ่งก่อนพี่น้อง เอา ข่อยพาหมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยเมื่อย ข้าวเช้าข่อยทันได้กินอยู่นี่ 2 โมงกว่าแล้วนี่ เดี๋ยวเปิดนั่นหน้ายางซอยบูมละ ย้ายปูให้ อันพี่น้อง ข่อยกะอันเว้าซุมื้อละ ขอขอบใจอันยอดผู้ติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นมื้อละสองสามคน บางเทื่อก็ขึ้นมื้อละ 10 คนก็มีพี่น้อง ข่อยก็ขอบใจหลายๆ ที่เจ้าอันสละเวลามาเบิ่งคลิปให้ข่อย มากดติดตามให้ข่อยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งบ่เบิ่งก็กดให้ข่อยเลย ข่อยพอ 1,000 คนเนี่ยข่อยสิได้อันเปิดสร้างรายได้เลยแหมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พามาเบิ่งผึ้งหลวงซื่อๆ พี่น้อง เบิ่งก็เบิ่งให้ส่ำนี้แหละ ข่อยสิซูมสู่เบิ่ง ฮังใหญ่อยู่จ้ะ ซูมสุดแล้ว ส่ำนี้แหละ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้อง เอาคือซูมกลับบ่ได้บัดนี้ เดี๋ยวข่อยซูมกลับก่อน กล้องก็สั่นๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อจ้า ผู้ใดทันได้กดติดตามก็กดติดตามให้ข่อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า